ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานซ่อมแซมพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดรับงานซ่อมไม้ปาเก้หลุดหล่อนซ่อมพื้นไม้ปาเก้โก่งรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 081-440-3952 โทร 090-409-4788 รับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศโทรไปหาช่างปรีชาคุณจะได้คำตอบทุกเรื่องเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ปักหมุดเอาไว้แล้วข้างล่างนะคะสำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ขัดพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาดบริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่นที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิดทุกขนาดดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 081-440-3952 โทร 090-409-4788 สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110 ช่างปรีชาช่างปาเก้รับงานทาเคลือบสีโพลียูรีเทนทุกชนิดทุกที่ห้อรับงานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโดยช่างปรีชาช่างผู้ชำนาญงานพื้นไม้โดยเฉพาะราคามาตรฐานผลงานคุณภาพติดต่องานโทร 081-440-3952 โทร 090-409-4788 สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้เลขที่ 109/388 หมู่ 1 หมู่บ้านธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายกตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี 12110